ตามเสียงของสังคมวิญญูชน ทรงปฏิบัติได้เลิศกว่าพวกอื่นในหลักธรรมอย่างเดียวกัน กัสสปะ เราก็ไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวว่า แน่ท่าน ในบรรดาฐานะเหล่านั้นเหล่านั้น ฐานะใดลงกันไม่ได้ ฐานะนั้นจงยกไว้ ฐานะใดที่ลงกันได้ ในฐานะนั่นแหละ วิญญูชนจงหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะ สอบสวนดู โดยทำการเปรียบคู่กันระหว่างศาสดากับศาสดา ระหว่างหมู่สงฆ์กับหมู่สงฆ์ ว่าธรรมเหล่าใดที่ผู้เจริญเหล่านี้ บัญญัติตรงกันว่าเป็นอกุศล นับเนื่องในอกุศล เป็นธรรมมีโทษ นับเนื่องในธรรมมีโทษ เป็นธรรมไม่ควรเสพ นับเนื่องในธรรมไม่ควรเสพ เป็นธรรมไม่ควรแก่อริยะ นับเนื่องในธรรมไม่ควรแก่อริยะ เป็นธรรมดำ นับเนื่องในธรรมดำ นั้นๆ ใครเล่าละขาดธรรมเหล่านั้นไม่มีเหลือ แล้วประพฤติเป็นไปอยู่ จะเป็นพระสมณโคดมหรือว่าจะเป็นคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่น กัสสปะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีอยู่แล กัสสปะ ในกรณีอย่างนี้นั้น เมื่อวิญญูชนหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะสอบสวนดูอยู่ เขาจะสรรเสริญพวกเรา พระองค์กับสาวกของพระองค์ ในข้อนั้นแหละเป็นอย่างมาก กัสสปะ อีกประการหนึ่ง วิญญูชนจงหยิบขึ้นมาพิจารณา แยกแยะ สอบสวนดู โดยทำการเปรียบคู่กันระหว่างศาสดากับศาสดา ระหว่างหมู่สงฆ์กับหมู่สงฆ์ว่า ธรรมเหล่าใดที่ผู้เจริญเหล่านี้ บัญญัติตรงกันว่าเป็นกุศล นับเนื่องในกุศล เป็นธรรมไม่มีโทษ นับเนื่องในธรรมไม่มีโทษ เป็นธรรมควรเสพ นับเนื่องในธรรมควรเสพ เป็นธรรมควรแก่อริยะ นับเนื่องในธรรมควรแก่อริยะ เป็นธรรมฝ่ายขาว นับเนื่องในธรรมฝ่ายขาวนั้นๆ ใครเล่า สมาทานธรรมเหล่านั้นหมดจดไม่มีส่วนเหลือ แล้วประพฤติเป็นไปอยู่ จะเป็นพระสมณโคดมหรือว่าจะเป็นคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่น กัสสปะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีอยู่แล กัสสปะ ในกรณีอย่างนี้นั้น เมื่อวิญญูชนหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะสอบสวนดูอยู่ เขาจะสรรเสริญพวกเรา พระองค์กับสาวกของพระองค์ ในข้อนั้นแหละเป็นอย่างมาก สาวกของพระองค์ปฏิบัติได้เลิศกว่าพวกอื่น ในหลักธรรมอย่างเดียวกัน กัสสปะ อีกประการหนึ่ง วิญญูชนจงหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะสอบสวนดู โดยทำการเปรียบคู่กันระหว่างศาสดากับศาสดา ระหว่างหมู่สงฆ์กับหมู่สงฆ์ว่า ธรรมเหล่าใดที่ผู้เจริญเหล่านี้บัญญัติตรงกันว่าเป็นอกุศล นับเนื่องในอกุศล เป็นธรรมมีโทษ นับเนื่องในธรรมมีโทษ เป็นธรรมไม่ควรเสพ นับเนื่องในธรรมไม่ควรเสพ เป็นธรรมไม่ควรแก่อริยะ นับเนื่องในธรรมไม่ควรแก่อริยะ เป็นธรรมดำ นับเนื่องในธรรมดำนั้นๆ ใครเล่าละขาดธรรมเหล่านั้นไม่มีเหลือแล้วประพฤติเป็นไปอยู่ จะเป็นหมู่สงสาวกของพระสมณโคดมหรือว่าจะเป็นหมู่สงสาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่น กัสสปะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีอยู่แล กัสสปะ ในกรณีอย่างนี้นั้น เมื่อวิญญูชนหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะ สอบสวนดูอยู่ เขาจะสรรเสริญพวกเรา พระองค์กับสาวกของพระองค์ในข้อนั้นแหละเป็นอย่างมาก กัสสปะ อีกประการหนึ่ง วิญญูชนจงหยิบขึ้นมาพิจารณา แยกแยะ สอบสวนดู โดยทำการเปรียบคู่กันระหว่างศาสดากับศาสดา ระหว่างหมู่สงฆ์กับหมู่สงฆ์ว่า ธรรมเหล่าใดที่ผู้เจริญเหล่านี้ บัญญัติตรงกันว่าเป็นกุศล นับเนื่องในกุศล เป็นธรรมไม่มีโทษ นับเนื่องในธรรมไม่มีโทษ เป็นธรรมควรเสพ นับเนื่องในธรรมควรเสพ เป็นธรรมควรแก่อริยะ นับเนื่องในธรรมควรแก่อริยะ เป็นธรรมฝ่ายขาว นับเนื่องในธรรมฝ่ายขาวนั้นๆ ใครเล่าสมาทานธรรมเหล่านั้นหมดจดไม่มีส่วนเหลือ แล้วประพฤติเป็นไปอยู่ จะเป็นหมู่สงสาวกของพระสมณโคดมหรือว่าจะเป็นหมู่สงสาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่น กัสสปะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีอยู่แล กัสสปะ ในกรณีอย่างนี้นั้น เมื่อวิญญูชนหยิบขึ้นมาพิจารณาแยกแยะ สอบสวนดูอยู่ เขาจะสรรเสริญพวกเรา พระองค์กับสาวกของพระองค์ในข้อนั้นแหละเป็นอย่างมาก